โอ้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  อ่อยูวฉันไม่ต้องการใครอีกแล้วยังที่ฉันเคยบอกมันอ็แค่ฉันทำไอไม่ต้องคำเป็นกระซิบกระซาบก็เราก,ก็ติดอยู่ได้ไปนในมาไหนก็ยุ่งยากเยอะแยะวุ่นวายเรื่องมากน่าเบื่อน่ารำคาญเดี๋ยวพอประจักใหทสักปาก uh oh. แค่นี้คงเข้าใจใช่ไหมไม่ต้องอธิบายให้มากมายใช่ไหมเวลาพูดขอใ้ฟังบางนี้เชื่อกันดีๆแล้วมน ลไลาบายตายัแล้วไอ้พวกุกูก็เก็บเอาไว้ฆาถึงผมไม่มีคุณแต่ผมมีเด็กไซสลาะให้แดงที่ตาคุณลีไปตายซะเสแล้วก็ปลอยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปลอยเสแล้วก็ปลอยเสร็จเสร็จแล้วก็ลอยเสแล้วก็ปลตอยเสร็จแล้กปลอยเสเสแล้วก็ล่อยเสร็จแล้ก็ปลอยเสลก็ปลอยเสจเสแล้วก็ยเสฉันก like ็ไม่เคร์อย er ู่แล้ว นเคบอคได้รัวอะไรเธอด้กัวอะ <Like S 2> ไมายงยากจนทาวน์ชันบันมวนพี่ไม่ได้ชวน <Like S 2> อย่ามาปวอะ <Like S 2> มาเจา้าเขาเป็นโดนรมอนใส้กระควนลากไวในส่าที่เใจมางองแงแบบนี้พี่ไม่ร่วงความปลอดัยไม่ใช่ไม่รักแค่พี่ใหม่สนใจไม่ยังไม่ปล่อยใจพี่โกรธหรือยังไงอะเสร็จแล้่อยมันไปจเกมทำไมลยังงีรตัวไปลก็ปล่อยมันไปเซอดีตที่มันไม่ได้อย่างงไปเก็มมันเอาไว้ดีนอดีตหัวจังหัวไม่เป็นไร เซ็ตแล้วก็ไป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 